สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> กลับมาพบกับช่องน้องรถเมย์สายจวดนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับบรรยากาศตอนเช้าๆเตยล่าแล้วค่ะมื้อนี้ที่หน้องคายนะคะอำเภอสะไครนะคะ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังเก็บของเก็บเออมันแม่กับสิห้างยางเลาะพอตอนนี้คุณแม่สุภาพก็ขึ้นห้านไปแล้วเออแม่ก็สิขึ้นห้านน้ำกลนไปนี่ ทางเวทีทางประดับก็กำลังขึ้นห้านค่ะพี่น้องนี่กำลังเก็บของเลยจ้า เดี๋ยวเห็นพยาบาลสายจวดอยู่แบบแบบๆอยู่เมื่อกี้ค่ะอาสิพาไปเบิ่งโอ้วัดโบสถ์ก็งามค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเก็บที่แล้วล่ะค่ะเตยล่าเสร็จแล้ว เป็นครึมๆค่ะมื้อนี้บ่มีแดดป๊าดผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นคือหน้าขาวมุยลุยแต่เช้าแท้
แม่เสือสาว
คือหน้าขาวมุยลุยแต่เช้าแท้ค่ะ
อาบน้ำแล้วลูก
เอ้ยสวย สวยยามเช้าเนาะสวยแต่เช้า
อ่า สวยจะเศร้าค่ะ สวยแข็งๆนะมันขึ้นสวยบ่ได้มันมีสวยหลายแล้ว
บ้านคอกช้างนะคะพุ่นละสร้างตัวไงค่ะพี่น้องลูกปั้นสร้างตัวบักไงเดี๋ยวเราไปหาไปหาน้องอินดี้นีโน่พี่น้องอินดี้นีโน่มันมันทันได้เห็นกล้องมันสิหลบกล้องบ่พี่น้อง
เฮ้ย
อิหยังสิหนีไปไส
ไม่นี่ครับ สวัสดีครับ ช่องอะไรนี่ครับ โอ้ช่อง
ช่องอะไรครับ
รถมีสายจวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
เจ้าอินดี้
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ฝากช่องอินดี้นีโน่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ของจากของคนติดตามหลายสิไปใส่สิหนี้ไปใส่
เดี๋ยวหิวของครับ โอ้หิวของเนี่ยครับ
หิวเขาวอีหยังมันไม่น่ากินดอกทางมีแต่ขยะแหละนั่นจะไปกินเขาวทางไหนนั่น
เอ้ยรอดาวัดครับ
ในวัดเพิ่นบ่เฮ็ดไว้อยู่บ่
ค่ะแม่
กับเขาวเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ตัวในวัด
อ๋อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่ว่าเป็นหยังค่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้ไว้
ครับผม
ไปกินใส่
นาวัดครับ
อันนี้ยังกินนะวัด
โมโหครับ
อ๋อคือไปกินผู้เดียวบ่ส่วนใหญ่แน่
ตามมาครับตามมา
พี่น้องนะพาไปก่อนอินดีนี่โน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 ผู้สาวโนโนผู้สาว ผู้สาวโนโนโนหน้าสาวโนโน
อิหยังหารถบ่พ้อ
โอ้ยเมียเฮียนเมียซ่านได้แล้ว สิมาอยากยังงามนี่คะ
บ่กินก่อน
กินก่อน
หารถ หารถบ่พ้ออีหลี
โน่เอาไปส่งไหมโน่
โน่
ไป ไปหาพยาบาลไป
บ่ พ่ออยู่ไส
พอญี่ปุ่นไปย่าง
อีพ่ออีแม่อยู่ไสพาไปหาอีพ่อแหน่
ย่างไปแล้วสิถ่ายคลิปก่อนนี่ย่างไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่โอ้ยเกือบกับว่าใส่
เกือบกับ
ไป
บ่แม่นหมู่หนีเมือเบิดแล้วเอาอีพ่ออยู่ไส
เขาเอารถไปใส่
อีพ่ออยู่ไส
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
อีพ่อกับอีแม่อยู่ไส
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายหน้าห้องน้ำ
เอ้า โอ้มันต้องมา
เอาเขาสิพาไปกินเขาวเกให้เกินแหน่เกินเยไปกินเขาวน้ำแหน่
เนี่ยผู้เลี้ยงผู้เลี้ยง
ใช่ผู้เลี้ยง
ดารา
เฮามาแต่เฮาเฮาสิไปไปไปเอิ้นดูไปเอิ้นดู
ดาราดารา น้องรถบัส
เลี้ยงเลี้ยงเขาแน่มาสิเร็วๆ
บ่ครับเรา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 บ่เลี้ยง
เอาน้องไส้
ทางในแม่ป้า
อันน้องไส้บอกว่าเลี้ยงเขาเนี่ยพะนะ
เอาเข้าคักๆขึ้น
โอ้จริงด้วยครับ นี่มันมาเลี้ยงเหรอ
นี่แหละเขาจะเลี้ยงเขาแล้วไปกินไหม
บ่ครับก็อยากครับยิ้มแล้วครับ
หนูจะกินหยังต้มเส้นสิหนูหนูกินแล้วไม่เป็นตีกินอีกบ่อ้าวแม่จัด
กินค่ะมันจะมีคนเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงแล้วโน่สั่งโน่โน่สั่ง
เอ้ยโอ้ อิ่มแล้วครับ กินนี้ก็ได้เดี๋ยวท้องแตกครับ
เอา มาส่งกับห้องสีเลี้ยงเขาเจ้าสีเลี้ยง
หอมเก็บของลูกให้สองร้อยเอา
เอียงก่อว่าไหม
หอมเก็บของลูกให้สองร้อย
หอมแก้มปุกลุกให้สองร้อย
อืมเอาบ่
โอ้ไหนพูด
หน่อยโพด
หน่อยโคตร
เฮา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 ต้องคิดอีกเด้เฮาสองร้อย
เสีย
สองร้อยเฮาบ่คุ้มเลย
บ่บ่คุ้มครับบ่คุ้ม
เอาจักร้อย
บอกชื่ออย่างหิวสองร้อย
ออกซื้ออย่างดีสองร้อยพะนะ
ห้าร้อยไปสั่น
หาร้อยเนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลักร้อยนี่เว้าได้บ่
ลักร้อยนี่ว่าน้ำบ่ได้เนาะเฮาเป็นฮอดนี่โนอินดีนี่โนเนาะเฮาสิมาหาร้อยสองร้อยบ่ได้เด้ออกซื้อพร้อม
พันแมวจะมอบก็จะไปซื้องัวมาเลี้ยงดอก
อิหยังก่ออิหยังก่อค่ะแม่อสม
คันรักพันแมวสมอสิซื้องัวมาเลี้ยง
เป็นหยัง อ๋อบ้าเดี๋ยวหอมแก้มอินดีนี่โนดิ
สายฟรี
โอ้เพิ่นไลฟ์สดอยู่
ซื้อมาสิ
เอ้าคือว่าสิมากินข้าว
ไม่อยากแล้วครับ
หึ
ไม่อยากแล้วครับ
บ่อยากเดี๋ยวกันเอา
เอาสิกินหยังก็สั่งตัว
บอกว่าโน่สู้ๆมันนี่โน่เพิ่นว่าให้สู้ๆ
บ่ได้บ่ได้เงินพันเฮาบ่ต้องให้หอม
เอาเอาคือเอาจอที
กล่องกล่องงามอยู่กล่องงามอยู่โอ
เออ้ว่าว่าเกี่ยว
ยกล่องงามอยู่บ่เกี่ยวเนาะมันโอ้ยจะเป็นอายกล่องเนาะเจ้าเบิ่ง
ที่ต้นจะไปหอมกับคนขับรถแทนฮะ
เจ้าเจ้าเจ้าอยากหอมน้องชายข่อยบ่
อยากหอมตัวเนาะเฮ็ดจังใด
เอามาพันหนึ่ง
แม่ยืมเงินในพันหนึ่ง
จับขาสั่นยังบ่หอด
หนูอย่าว่าพันหนึ่งอีหลีติ
บอกครับบอกครับพ่อบ่เรียนคือครับ
แม่นให้พันหนึ่งกับให้พันหนึ่งหอมบ่
บอกครับ
ให้ให้เฮาแม่หอมแหม่
บ่ครับ
บอกครับบอกครับ
น้องชายข่อยมันรักนวลสงวนโต
บอกคำพูดเก่งบ่สนิทเลยนี่
เออคำอื่นเป็นบ่หลังจากบอครับ
ฮะ ฮะพันหนึ่ง
เฮ้ยอย่าว่า
ไปให้ฮอดจรวดเดี๋ยวเนี่ย
อิหยังก่อน
ให้ฮอดจรวดหอมซื่อๆว่าได้
บ่เด้บ่ได้เด้หอมน้องชายข่อยบ่ได้เด้ข่อยแพงคือหน่วยตานี่เด้น้องชายนี่
แม่นครับ
เนี่ย
หอมฟรีโพดเนี่ยเนี่ยนะบ่เสียจะบาทนี่นี่มาหอมเนี่ย เนี่ยหอมหอดหนาหอดดากคุณบ่ให้
เฮ้ย
เจ้าอยากหอมดักไม่
มันเป็นว่าว่านั่นเนาะ
ไม่ใช่หนุ่ยเด้
แต่นี่ข้าว่าอยากหยัง
เอาก็จะมากินเขาวกินเขาวไหมอะสั่งไหมอะ
บ่ครับบ่กิน
เอาหนีมายังขัน
มีกล้องครับ
ไปกลับรถ
โอ้
กลับรถกลับรถ
กินยังก่อนยังก่อนนี่อ๋อมันคือกลับกล้องไงโอ้
อ๋อเขาถ่ายคลิปเนาะมายังจะเป็นย่านกล้องย่านคักย่านแน่ หน้าสดให้งามอยู่ มาอย่างยางมาอย่างมาอย่างมาอย่าป่าเข้าป่าแห้งแบบมันย่านกล่องเนาะน้องชายรถแม่มันตื่นกล่อง
เอาลง YouTube บ่นี่
บ่บ่ลงถ่ายไปซื้อ
เดี๋ยวรู้เนี่ย
บ่ลง
อ๋ออีดีนี่เห็นปรับหนึ่งพันบาท คลิปนี้ลง YouTube ปรับหนึ่งพันบาท
บ่
นี่ผมผมอัดวิดีโอไว้แล้ว
กระสัง ไปปั๊มน้ำพอ เดี๋ยวเดี๋ยวคันยอดวิวครบหนึ่งแสนวิวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเพปั๊บดอกหนึ่งพันบาท
โอ้โห
โอ้ยมันกับว่ามีหยังดอกเว้ยจะสิไปจิกอายค่ะอยากอายแน่คอกับผู้ดีประดันล่ะ
อืม บอกเอาเกี่ยวดอก
ยาวปวด กล่องเขาใสดีกระดอก
หรา
แมน <laughs> พี่น้องแกงยินดีนี่โหนมันกับมวนแต่ละเนาะแกงมันกับมวนแต่ละเนาะแต่มันหยานหักหยานแหนมนหยานกล่องนี่หยานแต่คนเห็น ไป
โอ้โห
ไปดอกมาทายแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วหยานกล่องมันหลีกล่องไปแล้ว ขึ้นรถแล้วล่าสุด ไปใส่ระบุฮะขึ้นเพิ่นขึ้นรถตู้แล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากอายกล้อง ตอนนี้เดี๋ยวรถเมล์ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่ง เอาสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีช่อง
กระเป๋าเงินมึงอยู่กับสินนี่
รถเมล์คนึงนิดนะคะ
มันก็อยู่ข้างบนตั้มก็ขา
มี เอาโนดไปใส่โนดเด
นนท์อาบน้ำ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่
ใครค
กินยาตับไก่ผสม
น้องกัน
วันนี้ซื้ออย่าลืมซื้อเลขนะคะหกศูนย์สอง
มีเส้นอยู่เห็นปะเนี่ยเอาไหมตบ
นั่นเด้นั่นเด้
ส่วนน้องกูย่ายกูเห็นแฮะกูเจ็บ
อยากอายกล่องคือลูกไส้บ่นี่
เอ้า
ฮะอยากอายกล่องคือลูกไส้บ่ค่ะเขาหันมาไทยนี่นี่โนมาปลุกลุกพี่ว่าฟังปลุกลุกขอหอมแก้มอินดี้นิโน
เป็นยังกันไดบัด
สิให้ที่แรกสิให้สองร้อยนิโนก็เลยว่าบ่ครับบัดนี้สิให้อีกห้าร้อยนิโนก็บ่ครับ
อืม อืม
ต้องหลักพัน
โอ้
ก็เลยว่าคันสิให้ฮอดหลักพันนี่ไปซื้องัวมาเลี้ยงดอกพะนะเพิ่นว่า
บ่กล้าทุ่มอะ
บ่กล้าตุ่มอินดี้นิโนหนีเลย
เอ อ ไปเอารอด
ไปเอาหลอด
เอามาขึ้นโทรหาให้หนูสิ
บ่ต้องมาเว้า
อ้าว
เอ้า
หัดอาบน้ำมานะเราสองคนอ่ะ
โอ
โบ้ เขาว่าเขาบ่อาบน้ำเขาว่าเขาสกปรกเมื่อคืนก็คิดฮอดก็เลยโทรหาซื้อนี่ล่ะตีสี่ตีห้าก็คิดฮอดเนาะว้าย
อาบเด้ บ่แม่นชวนไปขี่
แต่ว่าเบาเลย
โพดเนาะ
เอากับมันเขาเอิ้นเนี่ยกับมัน
ปั่นป่วนติ
มันบ่ไหว
บ่อีหลียังเอิ้นบ่
มันบ่ไหวอีหลีมัน มันถึงที่สุดแต่ปานนั้นก็ทันได้เข้าเท่าปานนี้
โอ้ นี่แม่ห้องน้ำแม่
เอาก็มันทันได้เจ็บ
ไปเข้าแล้วพ่อไปเข้าแล้ว
เออ
เรียบร้อยแล้ว
โทรหาก็บ่รับเนาะ
นอน
นอนหยังเขียนอ่อนอยู่
อ่อนซื่อๆแต่ว่านอน
บ่แม่นดอกอย่ามาตั๋ว
โอ้ยจะจะแม่นซ้อมแม่นสิ่งซะเนาะ
บ่ได้ซ้อม
มันตะมันขึ้นเองว่าติ
มันขึ้นอ่อน แต่บ่รับโทรศัพท์ หมายความว่าจั่งใด
กินหลับพอดี เอาตรงเลยพอหลับ
บ่เสียดอก
หลับ
บ่เสีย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 
เสียแหน่
ผู้หนึ่งเจ็บท้องบิดจนเออเออโอ๊ยมีการเอาคลิปเราไปลงอีก ยังบ่พาเรามาเข้าอีกห้องน้ำอีก มันทรมานทั้งเป็น
โอ้ยโพดเนาะโพดโพ บักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มหั่นนะ ไปทางไหนคุณ
เพิ่นได้คลิปแล้วเพิ่นหนีแล้วเพิ่น
อยู่ได้แล้วแม่นบ่
รอดแล้วอยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้วเพิ่นว่าหมู่บ้านเพิ่นลง10คลิป
สิบคลิป
แม่น
ไผ
ด่า
บ่
จนในตุ้ยว่าพ่อละแม่บ่ไทยอีกเพิ่นยังสิไปถ่ายคลิปที่11 12อยู่
ปาดอลัง
10 คลิปเนาะจะไม่เงิด
อลังการงานสร้าง
เอิ้นเพิ่นกะเอาแบบบ่ให้ไผลงเลย ต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิปเลย
สำบันศึกชิงทุนเลย โอ้ปวดแต่คุณแม่สุภาพ
ไปไปคือเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปอีกก่อนนะมันสิบ่นั่นแม่สุภาพ
มาแม่มา
พอแล้วซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะ
นั่น บ่มีเขาไทยเอาเสือน่ะ
ใส่
ไทยเอาเสือ
เสีย เสียจังไดว่าเสือเสียเด้นี่สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ซ้ำนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อีหยัง อีหยัง
อย่าลืม ฝากแน่ฝากน้ำแน่
ฝากอีหยัง
ให้ฝากแน่
ฝากอีหยัง
เอ้าพยาบาลสายจวดลำเพิ่น official ได้ช่อง
อ้าว
กับ
ช่องน้องรถเมล์สายจวดพี่น้อง
พยาบาลสายจวดแฟนเพจ <coughs> แฟนเพจ
แฟน
เพจ
ไปละค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์และคุณพ่อนะคะ
ไปได้
เพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ให้ดู ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จวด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 。